สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำทัพพีในรูปแบบต่างๆนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาแนะนำไม้ตาลก่อนนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นแบบสั้นค่ะ ด้ามก็จะกลมแบนค่ะ ที่ปลายจะมี รู ไว้แขวนค่ะ อันนี้นะคะความยาว เราจะมาดูความยาวนะคะ อยู่ที่9 นิ้วค่ะ กว้างนะคะ กว้าง7 เซนค่ะ อันนี้เรามาดู อันนี้แบบยาวค่ะ ไป คลุกไว้ยำสลัดค่ะ ด้ามก็จะยาวหน่อยค่ะ มาดูความยาวกันนะคะ อันนี้อยู่ที่11 นิ้วค่ะ กว้างนะคะ กว้าง7 เซนเหมือนกันค่ะ มาดูอีกแบบนะคะ อันนี้ เป็นทัพพีตักบาตรค่ะ ปลายมันจะงอนๆหน่อยค่ะ หยักๆ นี่ค่ะ อันนี้นะคะความยาว อันนี้10 นิ้วครึ่งค่ะ ความยาว ค่ะ กว้างนะคะ กว้าง7 เซนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไม้ขาวนะคะ อันนี้แบบสั้นค่ะ ใส่ในหม้อได้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้สะดวกค่ะ ดูความยาวนะคะ ความยาว อยู่ที่8 นิ้วค่ะ กว้างนะคะ7 เซนค่ะ นี่เรามาดูรูปหัวใจกันค่ะ ทัพพีหัวใจค่ะ ไว้ตักข้าว ไว้คลุกยำคลุกสลัด ความยาวนะคะ 8 นิ้วค่ะ ความกว้างนะคะ 7.5 ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะมาดู คล้ายๆทัพพีตักบาตรเหมือนกันค่ะ เป็นไม้ขาวค่ะ ขาวสีออกนวลๆค่ะ อันนี้จะดูสะอาดตาค่ะ ส่วนไม้ตาลจะดูคลาสสิกค่ะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ใครสนใจทัก ไลน์ได้นะคะ หรือทักข้อความได้ค่ะ ขายทุกแบบทุกชิ้นทุกไม้ค่ะ ชิ้นละ50 บาทค่ะ